ช็อตเด็ดปิยะนุชพุ่งไปรองบอลไว้ทันรีบหันไปหาโค้ชพูดว่าจารย์จารย์ ห้าร้อย สำหรับวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง หรือ Women's World Championship สองพันยี่สิบสอง ที่เนเธอร์แลนด์และโปแลนด์รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วอลเลย์บอลหญิงตอนนี้อยู่อันดับ สิบสี่ ของโลก ล่าสุด เจ็ดต่อ ข้อ หกสิบห้า ทางด้านทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติเซอร์เบียไป ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า และ สิบห้า ยี่สิบห้า และมีคิวลงสนามนัดสุดท้ายพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาอันดับ สาม ของโลกในวันเสาร์ที่ แปด ต่อ คอ นี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา หลังจากจบเกมในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์ช่วงจังหวะที่ปิยะนุชแป้นน้อยพุ่งไปรองบอลได้แต่ทางเซอร์เบียมองว่าบอลลงพื้นไปแล้วจึงขอ challenge และผลปรากฏว่าปิยะนุชพุ่งไปรองบอลไว้ทันจริงๆทำให้ปิยะนุชหันไปพูดกับทีมโค้ชซึ่งแฟนลูกยางอ่านปากได้ว่าจารย์จารย์ ห้าร้อย พร้อมกับท่าทางดีใจอย่างมาก